สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wadee Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีกุมค่ะ รับชมได้ทั้งลัคนาและราศีควบคู่กันไปนะคะ เป็นคลิปความรักในช่วง 1-15 เมษายนนะคะ 2564 ก็คือ Bi-weekly นั่นแหละนะคะ แบ่งเป็น 3 สถานะนะคะ ก็คือคนโสด สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคนมีคู่นะคะ อันดับแรกเรามาเริ่มต้นที่คุณคนโสดก่อนของชาวกุมนะคะว่าจะเป็นอย่างไรในช่วง 15 วันนี้นะคะ ขอดูพลังงานนะคะของคุณหน่อยนะคะ คุณ มีความสุขอภิรมย์ฤดีในแบบของคุณนะ คุณรักตัวเองดูแลตัวเองดีมากๆนะคะ ต้องบอกว่า 15 วันนี้นะคะ คุณ full option สวยหล่อรวยเก่ง perfect ค่ะ คุณค่อนข้างที่จะมีความสุขกับการที่อยู่คนเดียวเงียบๆนะคะ ไม่ได้ไปเป่าประกาศ ไม่ได้ไปพูดไปอะไรกับใครมาก คุณมีความสุขกับคนใกล้ตัว ครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ น้องหมา น้องแมว เพื่อนสนิทมิตรสหาย ตลอดจนเพื่อนสมัยเรียน เพื่อนร่วมรุ่น เพื่อนร่วมงานนะคะ รุ่นน้องรุ่นพี่อะไรของคุณ คุณมีความสุขในแบบของคุณมากๆ เพราะคุณเข้าใจในธรรมชาติ เข้าใจในสัจธรรมของชีวิตว่า ทำอย่างไรให้ชีวิตมีความสุขด้วยตัวคุณเอง อันนี้ยอดเยี่ยมมากๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า จะมีใครเข้ามาแจกขนมจีบทำให้คุณหายโสดไหมทั้งๆที่จริงๆน่ะคนที่ดูแลตัวเองแล้วมีความสุขอย่างคุณกุมนะคะ คนโสดเนี่ย มันจะต้องมีออร่าที่ดี แล้วพอมันมีความสุขเนี่ยมันจะต้องดึงดูดคนที่มีความสุขและคิดดีเข้ามาเดี๋ยวดูซิมีไหม มีเข้ามาหลายคนเลยค่ะ แต่ มักจะมีเข้ามา ไม่ใช่แต่สิ มีเข้ามาหลากหลายรูปแบบ ก็คือว่า เข้ามาแบบขอความเมตตาความช่วยเหลือ เพราะเขารู้ว่าคนราศีกุมเป็นคนเก่งใจดี มีน้ำใจมาขอความช่วยเหลือ แล้วก็มีเข้ามาประเภทที่แบบตัวท็อปอะ popular ค่ะ เป็นที่โดดเด่นของวงสังคมมาปุ๊บ นึกว่าซุปตาเดินมาค่ะ จะรู้สึกเลยว่าโอ้ ตัวพ่อตัวแม่มาจีบคุณนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่ความบังเอิญ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ เรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้ ไม่ได้เหนือความคาดหมาย เพราะคุณพลังงานดี มันก็เลยดึงดูดคนที่ดีๆเนี่ยเข้ามา แต่เราไม่ได้บอกว่าดีทุกคน มันดีมากดีน้อย ถูกไหมคะ บางคนอย่างที่บอกบางคนหวังผลประโยชน์มาขอความช่วยเหลือนะคะ ด้วยความที่คุณออร่าดีและคุณพลังงานดี แต่บางคนมาแบบจริงจังจะมาคบเลยค่ะ บางคนอาจจะอายุน้อยหรือหน้าเด็ก แต่เขาประสบความสำเร็จมาแล้ว หรือบางคนนะคะ เป็นคนที่มีวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่สูง อาจจะดู เก๊กๆหน่อย ฟอร์มจัดหน่อย แต่เขาชอบคุณมาก เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือพรหมลิขิตของชาวราศีกุมคนโสดค่ะ ยินดีด้วยนะคะ คุณยอดเยี่ยมอย่างที่บอกจริงๆอ่ะ พอเวลาดูแลตัวเองดีนะคะ ความรู้สึกในจิตในใจมันดีนะคะ การกระทำดีนะคะ มันก็ดึงดูดอะไรดีๆเข้ามา แต่ก็ต้องคัดสรรแหละอย่างที่บอก เพราะสุดท้ายถ้าจะเลือกจริงๆ ก็ต้องเลือกเพียงหนึ่งเดียวถูกไหมคะ ทีนี้เรามาดูคำแนะนำให้ชาวราศีกุมหน่อย คุณจะไม่แอบ <laughs> อึดอัดนิดหน่อย เนื่องจากว่าคนที่มามอบ ความรักไมตรีให้กับคุณนั้นนะคะ มันมีหลายคนนะมันจะเก็บไว้หลายคนก็ไม่ได้อะเพราะฉะนั้นแล้วคุณก็จะมีความรู้สึกว่าคุณขอเวลาในการที่จะควรจะขอเวลาในการที่จะ ดูศึกษาเรียนรู้นะคะแล้วปรับจูนเข้าหากัน คุณจะให้ความเป็นธรรมกับตัวเอง คุณจะให้ความเป็นธรรมกับผู้ที่มาหยิบยื่นไมตรีให้กับคุณ เพราะฉะนั้นแล้วคุณก็เลยแอบอึดอัดนิดนึงว่าจะเก็บไว้ทั้งหมดก็คงจะไม่ได้ เพราะมันคงไม่ยุติธรรมสำหรับทุกคนแน่นอน คุณก็เลยว่าขอเวลาหน่อยเพื่อศึกษาแล้วดูคัดสรรนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณจะเป็นผู้เลือกเป็นคนโสดที่อาจจะไม่โสดอีกต่อไป และเป็นผู้เลือกที่น่ารัก ยุติธรรมแฟร์แล้วดีมากๆ รอขอดูบทสรุป <laughs> บทสรุป อย่าถึงขั้นกับวิ่งหนีความรักนะคะ มันมีเนื้อคู่อยู่ในนี้นะ ค่อยๆดูค่ะ คุณราศีกุม คุณน่ารักจังเลยอ่ะ คุณจะวิ่งหนีเลยเหรอ มันเยอะเกินแบบไม่ไหวแล้ว กลัว น่ากลัว ไม่ขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ค่อยๆดู ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป คุณบอกว่าแค่3คนเนี่ยฉันก็เลือกไม่ไหวแล้ว ไม่รู้จะเลือกใคร ไม่ต้องซีเรียสค่ะ ถ้ายังไม่ใช่ก็ดูไปก่อน แต่ถ้าใช่ก็ค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะคะ มันเป็นช่วง 15 วันนี้ มันเป็นแนวโน้มเป็นเกณฑ์ที่จะเข้ามาดังนั้นนะคะ คุณจะได้ใช้ทั้งสติปัญญานะคะ ความคิด ความอ่าน หัวจิต หัวใจ แล้วก็เซนส์นะคะ คุณจะใช้ความสามารถของคุณเต็มที่ แล้วเราอยากให้คุณทำจิตให้เป็นสมาธินะคะ เดี๋ยวคำตอบมันจะปิ้งออกมาในนั้น แล้วคุณจะรู้ว่าใครคือคนที่ใช่ ใช้หัวใจมองนะคะ หัวใจนั้นล้ำลึกกว่าตามองเห็น การเห็นด้วยตาใช่ มันก็ดีที่เราเห็นก่อน แต่ถ้าใช้หัวใจควบคู่กันไป คุณจะมองอะไรได้ลึกมากกว่านั้น นะคะ เพราะ หัวใจนั้นมันกว้างกว่าตาที่เรามองเห็นนะคะ ใช้หัวใจร่วมด้วยเนาะ แล้วก็อย่าลืมใช้สติปัญญาควบคู่กันไป อันนี้คงไม่ต้องลืม เพราะคุณมีอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ เรามาดูกัน อาจจะต้องใช้วาจาในการเจรจาภาษาดอกไม้กับผู้คนเหล่านี้เนี่ยนะคะ ถึงจะอึดอัดบ้างก็ตาม เพราะมันเยอะคนเนาะ ดู Romance Angel หน่อยค่ะว่า จะให้กำลังใจ คุณคนโสดที่จะไม่โสดต่อไปยังไงดี <laughs> Calling in your soulmate ค่ะ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อธิษฐานหรือเรียกว่าดึงดูดละกันเนาะ คู่ที่เป็น twin flame คู่แท้ soulmate ของคุณจริงๆคนเรามี soulmate หลาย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 คู่หลายคนนะคะในช่วงชีวิตหนึ่งในภพหนึ่งเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้น ควรจะดึงดูดคู่ที่เกื้อหนุน เป็นคู่บารมีกันนะคะจะดีกว่าเนาะเพราะว่าบางทีบางคนมันมีทั้งกรรมทั้งบุญผสมกันมาก็มีความเป็นคู่ไงกรรมครึ่งหนึ่งบุญครึ่งหนึ่งบางทีมันมามันก็มาหักล้างกันถูกไหมคะมันไม่ได้มาส่งเสริมเสมอไปถึงจะมีความเป็น soulmate เป็นคู่ยังไงก็ต้องเรียนรู้ปรับจูนในความเป็นมนุษย์เข้าหากันเพราะต่างฝ่ายต่างเติบโตนะคะไม่เหมือนกันต่างสังคมถูกไหมคะนะ บางคนบางคู่ก็อยู่กันด้วยความต่างบางคนบางคู่ก็อยู่กันด้วยความเหมือนความคล้ายอีกใบหนึ่ง In the near future ในเร็วๆนี้ค่ะอนาคตอันใกล้ ไม่สามารถจำกัดการได้แต่มันเร็วๆนี้จริงๆหรือบางคนกำลังเกิดขึ้นแล้วยังปวดหัวอยู่เลยไม่รู้จะเลือกใครเพราะฉะนั้นนะคะอย่าเพิ่งปวดหัวนะคะคนบางคนเขาอยากมีโอกาสนี้เพราะฉะนั้น คุณได้สิทธิ์นั้นแล้วนะคะจงเป็นผู้เลือกที่น่ารักอย่าเพิ่งวิ่งหนีนะยืนอยู่ตรงนั้นแหละค่ะแล้วก็ค่อยๆ ให้เวลาเป็นตัวตัดสินนะคะค่อยๆดูค่อยๆเป็นไปนะคุณกุมน่ารักอยู่แล้วเป็นผู้เลือกที่น่ารักนะคะยังไงขอให้โชคดียินดีด้วยค่ะคุณจะไม่โสดอีกต่อไปคุณจะเป็นแค่อดีตคนโสดนะคะเพราะฉะนั้นก็จะไม่โสดแล้วก็จะประชากรของคนโสดจะลดน้อยถอยลงไปอีกเยอะเลยทีเดียวนะคะทีนี้เรามาดูสถานะไม่ชัดเจนของคนราศีกุมค่ะ พลังงานของคุณจะเป็นอย่างไรนะผู้อ่านเนี่ยพูดไปยิ้มไปนะ น่ารักดีค่ะ อย่าวิ่งหนีนะคะคนโสดอย่าวิ่งหนีความรักนะมันไม่ได้น่ากลัวอย่างนั้น <laughs> สิ่งที่น่ากลัวคือความมืด ความ dark side ในคนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะมองให้ลึกให้เห็นให้ออกนะคะ แน่พรหมลิขิตบันดาลชักพาเอ๊ะพรหมลิขิตหรือวิบากกรรมหรือเวรกรรมหรือใดๆเนี่ยคนสถานะไม่ชัดเจนอ๋อพรหมลิขิตบันดาลชักพาให้คุณ move on ค่ะ เพราะคุณหนักคุณเหนื่อยคุณแบกภาระความสัมพันธ์นี้มามากพอแล้วคุณทุ่มเทเต็มแรงกายแรงใจนะคะคุณกุมคนสถานะไม่ชัดเจนเนี่ยถึงเวลาสิ้นสุดความเจ็บปวดความหนักหน่วงความหน่วงในชีวิตของคุณถึงเวลาที่คุณจะต้อง move on เดินไปข้างหน้าให้ตัวเองได้มีโอกาสเจอสิ่งที่ดีที่ใช่ คู่แท้คู่บารมีของคุณรอคุณอยู่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วอย่าทำให้ฟ้าผิดหวัง ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะบางทีดวงมันเปิดนะคะแต่ว่าด้วยความเป็นมนุษย์บางทีคุณอาจจะยังรู้สึกว่า คุณยังตัดสินใจไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะค่อยคิดค่อยทำค่อยเป็นไปผู้อ่านเข้าใจค่ะ นะคะบางสิ่งบางอย่าง มันผ่านอะไรมาหลากหลายนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าคุณหนักอยากให้คุณ move on เนาะ ความรักที่ดีต้องไม่หนักไม่เหนื่อยแต่มันจะทำให้เรามีความสุขนะคะความรักที่ดีต้อง เสมอภาคกันมีความสุข ความรักมันก็เหมือนงานศิลปะเนาะนามธรรมจับต้องไม่ได้ดูแอบสแตรกด้วยซ้ำบางทีเข้าถึงยากๆแต่ก็ไม่เกินความสามารถของมนุษย์ที่จะเข้าใจในความรักนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ คนนั้นที่คุณคบคุยหน่อย คนนั้นของคุณเนี่ยนะคะเขาโหมด <laughs> เขาโหมดอะไรอะ เขาโหมดคิดได้ <laughs> เขาโหมดมีความมั่นใจในตัวเองเขาโหมดศีลธรรมจริยธรรมจรรยาบรรณอันดีงามและมีความที่ผ่านมาเขาลังเลเนาะลังเลว่าเขาควรจะตัดสินใจยังไงดี <laughs> เขาเข้าโหมดแบบศีลธรรมจริยธรรมอันดีงามค่ะ มีความตั้งใจที่จะชัดเจน กับคุณ แบบปุบปับฉับพลันแบบคุณก็คาดไม่ถึงว่า อันนี้พูดจริงหรือเปล่า หลอกให้ดีใจเล่นหรือเปล่าว่าจะมาชัดเจนกับเราหรือเลือกเราคนเดียวเขามาแน่ค่ะมาแบบปุบปับฉับพลันอาจจะเป็นไปด้วยได้ว่าเดี๋ยวดาวพฤหัสย้ายศีลธรรมคุณธรรมของเขาคือไม่ได้ว่าเขาไร้จริยธรรมนะแต่ที่ผ่านมาเขาอาจจะยังไม่ได้โฟกัสในจุดความชัดเจนไงทีนี้พอถึงเวลาปุ๊บคนเราบทจะคิดได้แล้วเห็นคุณค่าความดีงาม เนื้อแท้ของคุณน่ะ มันก็ปิ๊งปังขึ้นมาในทันทีทันใดนะคะเพราะฉะนั้นมีแนวโน้มที่จะชัดเจนกับคุณเดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำให้คุณหน่อยไพ่บอกให้คุณ move on พอคุณจะ move on ปุ๊บ นางมาจ้า พร้อมมอบมงสายสะพายนะคะบ้านรถนะคะพร้อมพบสื่อมวลชนเปิดประกาศคุณ ไพ่บอกว่าอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งคิดมากอย่าเพิ่งวิตกกังวลจนเกินเหตุอย่าให้ dark side ตัว devil นะคะมันลุกขึ้นมาครอบงำหัวจิตหัวใจของคุณ อย่าเพิ่งรู้สึกอึดอัดปวดใจไปก่อนอย่าเพิ่งให้อะไรมันแทรกแซงเข้ามา ในความคิดความคิดคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะคะเพราะมันจะ ทำให้เรามีจินตนาการ ที่แปลกๆอะที่คิดอะไรแปลกๆช่วงนี้คุณอาจจะ มีความคิดอะไรหลากหลายเข้ามาบวกกับคุณท้อแท้สิ้นหวังเหมือนคุณไม่หวังแล้วแล้วบวกกับว่ามันคลุมเครือมาเนิ่นนานมันทำให้คุณรู้สึกว่า มันไม่เห็นทางอะนะคะ แต่อยากให้คุณเคลียร์พลังงานตัวเองนะคะเอาความ dark side ตัวนี้ออกให้ได้นะคะอย่าให้กิเลสทั้ง7น่ะ มัน control คุณได้นะคะคุณอย่าเป็นทาสมันเด็ดขาดบางทีมานะคะมันไม่อยากให้เรามีความสุขมันก็จะมาแล้วไม่จริงหรอกมันหลอกคุณโน่นนั่นนี่นั่น คุณพยายามนะคะเชื่อมั่น ในสิ่งที่คุณทำคุณดีอย่างน้อยนะคะมันมี2กรณีก็คือว่า คุณให้โอกาสตัวเอง move on คำว่า move on ไม่ได้บอกว่าให้ไปทะเลาะกับคนที่คุยปัจจุบันแล้วไปหาคนใหม่เร็วๆไม่ใช่ move on นี่คือหมาย move on ในพลังงานในจิตใจว่าเราจะ ปล่อยวางความสัมพันธ์คลุมเครือตัวนี้แล้วเราจะเอาตัวเองไปอยู่ในที่แจ้งก็คือทำให้ตัวเองมีความสุขเบิกบานใจนะให้โอกาสตัวเองได้มีเพื่อนใหม่มิตรใหม่หรืออะไรก็ได้ที่ทำให้เรามีความสุขกับอีกกรณีหนึ่งนั่นคือว่าลองดูทีท่าของคนที่คุณคุยก่อนว่า เขาจะมาอย่างที่ผู้อ่านบอกหรือเปล่าแต่มีแนวโน้มนะคะบางท่านจะได้คอมมิชเมนต์แบบปุบปับฉับพลันแบบฟ้าประทานให้อะนะคะเดี๋ยวเรามาดูบทสรุปกันนะ อันนี้เป็นบทสรุปเป็นแนวทางนะคะปรับใช้นะคะ อาจจะตรงกับบางท่านหลายท่านนะคะเพราะฉะนั้นแล้วผู้อ่านปรารถนาว่าขอให้ผู้รับชมรับฟังได้ประโยชน์นะคะไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ คุณคือคนที่มีค่าคุณคือคนที่แบบ เข้มแข็งอะ เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่า คุณคู่ควรกับความรักดีๆจริงๆผู้อ่านมองดูว่า คุณอาจจะต้องลำบากใจ2กรณีก็คือว่าการ move on ไปเจอคนที่เห็นคุณค่าของคุณกับอีกกรณีที่อยู่ดีๆคนที่คุณคุยที่เขายังไม่ชัดเจนกลับมาชัดเจนกับคุณแบบปุบปับฉับพลันจนคุณเองแบบตกใจอ่ะ เพราะฉะนั้นนิ่งๆไว้นะคะทำใจให้โล่งให้นิ่ง นะคะทำตัวเองให้มีสติสัมปชัญญะนะคะ แล้วก็ไม่ต้องพูดอะไรมาก keep cool ค่ะนิ่งๆเฉยๆคือมันไม่เชิงว่าต้องมีฟอร์มเนาะแบบนิ่งๆดูสถานการณ์แล้วคุณจะพบทางออกคุณเข้มแข็งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการแสดงออกในช่วงนี้อาจจะมีอ่อนโยนแล้วก็ดูทีท่าคุณมีโอกาสสมหวังในความรักแน่นอน นะคะมีโอกาสสมหวังแน่นอนแต่อย่างแรกอย่าเพิ่งเครียดกังวลนะพยายามเอากิเลสหรืออะไรที่มันกำลังจะเข้ามาครอบงำคุณอะออกให้ได้ก่อนนะคะเพราะที่ผ่านมาเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะแบบอยากจบแล้วไงอึดอัดมาสักพักหนึ่งแล้วท้อแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้อ่านเป็นกำลังใจให้นะ มันไม่ได้แย่เสมอไปหรอกนะคะเดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำกำลังใจจาก Romance Angel 1 ใบนะคะ Getting to know each other นั่นคือคล้ายๆไพ่บอกไกลๆว่าลองให้โอกาสไปเรียนรู้หรือพูดคุยนะคะพบปะกับคนอื่นๆบ้างนะคะ มากกว่าที่เราจะ กังวล ในสิ่งที่เราไม่รู้ไม่แน่ใจหรือ นะคะคือพูดง่ายๆก็คือ move on อะ move on ไปข้างหน้าดูนะคะอย่างน้อยมันต้องทำให้เราได้เจออะไรบ้างแหละแล้วก็ romance answer นั่นคือ perfect timing มันถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วนะคะที่คุณจะต้องยุติความเจ็บปวดความคลุมเครือในสัมพันธภาพนี้นะคะคุณสามารถชัดเจนได้ถ้าเขาไม่ชัดเจนสักที ในกรณีที่มัน worst case จริงๆว่าแบบให้โอกาสแล้วนะฉันรอเธอแล้วนะเธอก็ไม่หือไม่อือไม่มาไม่ไปไม่ชัดเจนคุณชัดเจนกับตัวเองได้ค่ะให้ความเป็นธรรมกับตัวเอง move on ค่ะเดินออกมาค่อยๆ move ก็ได้ค่ะถ้ายังมันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไม่ได้ถ้ากลัวมันยากก็ไม่ต้องพูดอะไรนะคะทำเยียวยาหัวใจตัวเองเงียบๆค่อยๆปรับ และเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคุณต้องเชื่อค่ะคุณดีขนาดนี้ชีวิตมันจะแย่ไปตลอดเป็นไปไม่ได้นะคะมันต้องดีขึ้น มันต้องดีขึ้นดีขึ้นและดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้นะคะทีนี้มาเรามาดูคนมีคู่ของชาวกุมหน่อยนะคะคนชาวกุมเป็นคนธาตุลมนะคะ เป็นคนรักอิสระเนาะทีนี้เรามาดูกันว่า ความรักความสัมพันธ์พลังงานของคุณนะคะจะเป็นอย่างไร15วันนี้นะคะ อุ้ยไพ่หล่นเดี๋ยวแป๊บนะคะ ขอพลังงานชาวกุมภ์คนมีคู่หน่อย คนมีคู่ คนมีคู่นะคะ ถ้าใครงอนกันอยู่ มัวแต่ไปทำงานไปฝักใฝ่ในภารกิจหน้าที่การงานนะคะ ที่ผ่านมาที่แบบ แอบซุ่มทำงานจนแบบได้เลื่อนตำแหน่งได้รับความสำเร็จได้รับการยอมรับนับถือในสังคมนั้นๆของคุณนะคะ ถึงเวลาที่คุณจะได้กลับมาสวีทหวาน romantic feeling กันแล้วนะคะ เพราะว่า ภารกิจของคุณสำเร็จแล้ว พอมัน achieve goal แล้ว hit target เรียบร้อยแล้วได้ในสิ่งที่หวังแล้ว ทีนี้ความรักของคุณก็จะกลับมาหวานชื่นกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นพลังงานของคนมีคู่ที่นิ่งๆเงียบกันไปก่อนหน้านี้จะกลับมาสวีทกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เต็มไปด้วยบรรยากาศของความหวานชื่นเข้าอกเข้าใจกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคู่ของคุณหน่อยนะคะ เขาจะ action หรือเขาคิดยังไงกับคุณ เขาเห็นคุณค่าของคุณมากนะคะ ครอบครัวนี้หรือคู่นี้มีความสุขเหลือเกินนะคะ ปรับตัวเข้าหากันเก่ง นะคะ balance ชีวิตเก่ง โอ้นะคะ ต้องบอกว่า คู่ของคุณนะ จริงๆเขาก็ มีคนเข้ามาชอบเขาเยอะเหมือนกัน ถึงเขาจะมีคู่มีคุณเป็นแฟนเป็นคู่แล้วก็ตาม แต่แฟนคุณหรือคู่ของคุณเขารักครอบครัว เขารู้ว่าสิ่งไหนคือสิ่งที่มีค่า คนคนนี้คู่ของคุณนะคะ เขารู้ว่าเขาจะต้องรักษาสิ่งใดใครไว้ในชีวิตของเขา เขาไม่ได้หลงไปกับกิเลสหรือสิ่งล่อตาล่อใจแม้แต่น้อย เป็นไปได้ว่าคู่ของคุณเป็นคนเข้าถึงสัจธรรม อยู่ในหลักศีลธรรมอันดีงาม เป็นคนที่มีวุฒิภาวะสูงทั้งในเรื่องจิตวิญญาณ จริยธรรมคุณธรรม วิชาการ หรือการวางตัวที่น่านับถือ มีภาวะเป็นผู้นำ สูงสูงสูงจนถึงเหมือนแบบบันไดปีนพระธาตุค่ะ สูงมาก แต่เขาเป็นคนมีเมตตา เป็นคนง่ายๆ สบายๆ ชิลๆค่ะ อะไรก็ได้ แต่พอทำงานปุ๊บเขาก็จะเข้าโหมดการเป็นผู้นำ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของเขา ดังนั้นแล้วนะคะ เขาเป็นคนที่ มีความรักครอบครัวมากอย่างที่บอก แล้วต่อให้มีอะไรเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็น ภารกิจหน้าที่การงานหรือคนที่เข้ามาสนใจมาหลงเสน่ห์ ความที่ perfect ของเขาเนี่ย เขาเฉยๆค่ะ เฉยๆ เพราะเขามีคุณอยู่เต็มหัวใจ มีครอบครัว มีลูกๆ มีบริวารนะคะ เขารักครอบครัว แล้วรักเสมอกันทุกคน เพราะครอบครัวและความรักคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเขา นะคะ ทีนี้เรามาดูคำแนะนำให้คุณกัน ฟังแล้วชื่นใจน้ำตาจะไหล มันช่างดีอะไรขนาดนี้นะคะ นี่แหละค่ะนะคะ คือสิ่งที่คู่ควรกัน คำแนะนำนะคะ คุณเองนะคะ อาจจะมีความลังเลสับสนไม่แน่ใจ เพราะคุณเองรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วนะคะว่า คู่ของคุณเป็นคนที่ perfect และดีงามขนาดไหน หรือคุณเองอาจจะรู้ด้วย sense ของความเป็น เพศผู้หญิง หรือความที่คุณเป็นคนมีความแบบยังไงคะ มี sense พิเศษ หรือความสามารถพิเศษที่คุณมองสถานการณ์ออก คุณรู้ว่ามีคนมาชอบคู่ของคุณแฟนของคุณ คุณก็แอบหวั่นใจนิดนึงว่า บุคคลที่3มันจะเข้ามาในชีวิตเราไหม มันจะเป็นตัวละครใหม่ๆเข้ามาสร้างความวุ่นวายไหม แต่คุณเชื่อเถอะค่ะว่า คุณก็เป็นคู่ที่ดีงามและ perfect เสมอกันคู่ควรกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ต่อให้มีเข้ามาคนเหล่านั้นก็ได้แค่คิดแต่ทำอะไรคู่ของคุณไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปกันนะคะว่า บทสรุป 15 วันนี้ นี่ไงคะ นะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นบททดสอบนะคะ คุณแค่นะคะ รับรู้ว่าเรากำลังคิดแบบนี้อยู่ นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้เท่าทันความคิดกิเลสหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเข้ามาทดสอบเรา เราจงเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสในการพลิกสถานการณ์ในการรู้เท่าทัน อ๋อ ทำไมเราถึงคิดแบบนี้นะคะ หาคำตอบให้ตัวเองแล้วพลิกสถานการณ์ เปลี่ยนมุมมองความคิดให้คิดอีกมุมหนึ่งว่าก็มันก็ไม่ได้แปลกอะไรพวกคู่ของเราเป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนน่าสนใจหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองก็อาจจะมีคนเข้ามาวุ่นวายมาสนใจ คุณก็ต้องเข้าใจว่าก็มีคนชอบดีกว่าคนเกลียด แต่เราก็รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกที่ควรในการตัดสินใจถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะมันเป็นแค่บททดสอบ เพราะฉะนั้นคุณหนักแน่นมั่นคง อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแต่คนธาตุลมมันอาจจะมีนิดนึงที่แบบอาจจะมีหวั่นไหวบ้าง แล้วรู้สึกสงสัย ในสิ่งที่เข้ามาทำให้ตัวเองคิด แต่จงพยายามนะคะ ดึงเอาความสร้างสรรค์หรือสติปัญญา สติสัมปชัญญะของเราขึ้นมาประกบคู่กับไอ้ตัวความคิดแปลกๆตรงนี้ว่า ไม่สินะคะ ในเมื่อชีวิตและคู่ของเราดีอยู่แล้ว เราจะไปให้ความสำคัญกับสิ่งอื่นที่มันไม่ใช่ทำไม ชีวิตของคนเรามีคำตอบอยู่2อย่างคือใช่กับไม่ใช่ ถ้าคนนี้ใช่ สิ่งอื่นก็ไม่ใช่ ก็แค่นั้นเอง ถูกไหมคะ เนาะ โอเค อันนี้เป็นมุมมองความคิดนะ ลองปรับใช้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดู Romance Angel กันนะคะ 1 ใบค่ะ Reconciliation นะคะ ต้องบอกว่า มันเป็นไปได้ว่านะคะ คนเก่าๆของคุณหรือแฟนคุณอาจจะ return กลับเข้ามาผูกสัมพันธ์นะคะ อาจจะด้วยเรื่องงานหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่งานเลี้ยงรุ่น งานอะไรก็ไม่รู้แหละ กลับมาดีลงานกันหรือยังไงนะคะ มันมีโอกาสที่จะกลับเข้ามาเดี๋ยวเราขอดูอีกใบหนึ่งนะ Angel Answers นะคะ Be assertive ก็คือการกล้าแสดงออก การกล้าแสดงออกตรงนี้นะคะ ผู้อ่านให้เป็น 2 กรณี 1 กล้าแสดงออกกับคนเก่าๆที่กลับเข้ามาแล้วเรามีคู่มีแฟนของเราอยู่แล้ว แสดงออกในด้านที่เป็นมิตรกับเขา ให้เขาทราบให้เขารู้ว่า เรามีคู่มีแฟน มีคนคบที่ดีอยู่แล้ว คุณมีความสุขมากอย่างไร แล้วก็อวยพรให้เขา มีความสุขเจอคนที่ดีแล้วก็เป็นมิตรที่ดีต่อกัน กับอีกอันนึง การแสดงออกให้กับผู้ของคุณให้เขาเชื่อมั่นและมั่นใจว่า ต่อให้มีคนเก่าๆหรือใครเข้ามานะคะ คุณไม่ได้หวั่นไหว คุณอยู่กับปัจจุบัน อดีตไม่สามารถมามีผลกับปัจจุบัน และทำร้ายชีวิตของคุณทั้งปัจจุบันและในอนาคตได้ และอีกมุมที่3ละกันแถมให้อีกนิดนึง <laughs> ก็คือว่าแสดงออกกับผู้ของคุณ ถ้าเขามีคนเก่าๆ รียูเนียนกลับเข้ามา แสดงความไว้ใจเชื่อใจเขา คุณคบกันมาขนาดนี้ผ่านอะไรมาตั้งเยอะตั้งแยะ เรื่องอะไรล่ะคะ จะทำให้ทุกอย่างมันพังกับไอ้สิ่งที่มันจับต้องไม่ได้ ที่เข้ามาประเดี๋ยวประดาวเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้กับทุกสถานะ ขอให้มีความสุขสมหวังนะคะ ขอให้ประสบความดีงามทั้งปวงรักกันมากๆ แล้วก็ขอให้มีความโชคดี ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง กดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่งฝากด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน ขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ